ทุกคนนะที่เจอปัญหา ซึ่งเมนูนี้นะคะ น้องหมาเป็นเบาหวานทานได้ น้องหมาสูงอายุทานได้ พี่แสบจะทานผักเยอะมาก
สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง Love Dog อีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุนัขค่ะ วันนี้คุณแม่มาชวนเตรียมอาหารสำหรับน้องหมานะคะ ที่เป็นโรคเบาหวานกันค่ะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาเตรียมในส่วนของกระหล่ำปีก่อนค่ะ เราจะหั่นนะคะก่อนแล้วถึงไปล้างน้ำกัน
ก่อนอย่างนี้นะ แล้วก็เอาน้ำยาล้างผักใส่ประมาณหนึ่งหยดนะคะ นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอากระหล่ำปีมาใส่กันค่ะ มาใส่แล้วนะคะ ให้เราเอาอย่างนี้ออกมานะ แล้วแช่ไว้สักครู่นะคะ ระหว่างนี้คุณแม่ก็จะไปเตรียมในส่วนของไก่กันนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็ใช้อกไก่เหมือนเดิมนะคะ เอาหนังออกนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะช่วยน้องหมาเป็นเบาหวานได้ดีมากๆ โดยที่เราจะใช้ผักนะคะ อยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมื้อนะ อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไก่นะคะ เราก็จะได้อกไก่นะคะ ในลักษณะอย่างนี้ เอาหนังออกนะคะ ก็หั่นนี่แหละค่ะ ธรรมดา เหมือนเราเตรียมของเนี่ยค่ะ หั่นไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปตั้งน้ำกันนะคะ เพื่อที่จะใส่ไก่ลงไปก่อนนะ แล้วก็ใส่ผักนะคะ ที่ล้างอย่างสะอาดแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟน้องหมากันนะคะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ที่ช่วยน้องหมาคนที่เป็นเบาหวานแล้วก็หมาสูงอายุได้ดีนะคะ รวมถึงระบบย่อยอาหารด้วยนะคะ ก็ทำให้น้องหมาเนี่ยอึง่ายมากๆ บางคนนี่เบ่งจนบางตัวนี่เบ่งจนน่าสงสารเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปตั้งน้ำตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะ แล้วถึงใส่ไก่ลงไปค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ นี่เลย เราก็ใส่ไก่นะคะ ที่เตรียมไว้แล้วแต่เมื่อกี้ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ รอเดือดอีกรอบนะคะ ใส่ในส่วนของ รอเดือดอีกรอบนะคะ ใส่ในส่วนของกะหล่ำปีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราใส่กะหล่ำปลีนะคะ ที่ล้างสะอาดแล้วนะคะ กับน้ำยาล้างผักนะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็คุณแม่ทั้งหลายก็ใช้ไฟต่ำนะ เพื่อที่ให้เจ้ากะหล่ำปีเนี่ยมันคลายความหวานออกมามั่งนะคะ น้องหมาก็จะได้มีรสชาตินะคะ เดี๋ยวเราจะ ทำให้ต่ำนะ ไฟต่ำต้มนะคะ อย่างนี้ไปอีกประมาณนะคะ สิบนาทีค่ะ แล้วรอเสิร์ฟสุนัขเวลามันเย็นนะคะ ร้อยเย็นนะคะ พร้อมเสิร์ฟน้องหมากันค่ะ เมนูพี่แสบอย่างนี้นะคะ โดยที่เราจะใช้นะคะ ผักนะคะ อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไก่อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มมาหั่นกันเนาะ เดี๋ยวจะไปให้พี่แสบทานกันนะคะ พ่อพี่แสบเรียกพี่แสบหนอน <laughs> นะคะ เดี๋ยวเราจะหั่นกันนะคะ อันนี้ยังร้อนๆอยู่นะ แม่หั่นไว้ไว้รอเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องพักให้เย็นถูกไหมคะ อ่า ไก่ก็ควรหั่นนะคะ โดยเฉพาะน้องหมาที่แบบกินแบบ กินไม่เคี้ยวอ่ะ มันจะทำให้ระบบนะคะ ขับถ่ายรวมถึงระบบย่อยอาหารเขาเนี่ยผิดปกตินะคะ
นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ตักไก่ออกมา สับไม่ต้องละเอียดมากอะค่ะ ตักเนื้อไก่ออกมานะคะ ให้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็คำนวณด้วยตัวเราเองนี่แหละค่ะ น้องหมามื้อเช้าจะทานไม่ค่อยเยอะนะคะ คุณพ่อคุณแม่ จะทานเยอะในมื้อเย็นนะ ยิ่งน้องหมาที่ไม่ได้ออกกำลังกายอะไรเลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวคุณแม่นะคะ จะมาฝึกนะคะ การเขาเรียกอะไรนะ การใช้คอของพี่แสบให้ดูนะ เพราะว่า จากที่เขานะคะ เป็นกระดูกทับไขสันหลังเนี่ย มันลามไปถึงคอด้วยนะคะ ถ้าเกิดไม่รักษาแต่แรกนี่คือคอหันไปไหนไม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดเสิร์ฟพี่แสบกันนะคะ แล้วรอให้เย็นก่อนนะ นี้เราจัดเสิร์ฟพี่แสบกันนะคะ เนื่องจากหลักเรื่องเรื่องกระดูกอันสายเรื่องของกระดูกไขสันหลังของพี่แสบเนี่ย เราจะต้องปรับนะคะ การกินของเขาทุกอย่างนะคะ รวมถึงระดับนะคะ ให้กินอย่างนี้นะ ไม่ให้เสมอไม่ให้นอนกินนะคะ เพื่อที่จะฝึกคอ เมื่อก่อนเนี่ยพี่แสบนะคะ เอียงคอนิดเดียวนะคะ ลองแล้ว เพราะว่าเจ็บคอเหมือนฝืน เขาเรียกว่าฝึกตรงกล้ามเนื้อคอไม่ได้นะคะ ก็เหมือนแบบเอ้ย คือกายภาพเลยอะพูดง่ายๆนะคะ คือเราไม่ได้ฝังเข็มอย่างเดียว เราต้องฝึกกายภาพด้วยตัวเองด้วยนะคะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีปัญหาอย่างแม่นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะที่เจอปัญหา ซึ่งเมนูนี้นะคะ น้องหมาเป็นเบาหวานทานได้ น้องหมาสูงอายุทานได้ พี่แสบจะทานผักเยอะมาก มองหน้าจะกินอีกนะคะ แต่ว่าเราต้องคุมปริมาณอาหารนิดนึงนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณแม่และพี่แสบขอลาไปก่อน เนื่องจากวันนี้คุณพ่อไม่อยู่นะ แม่จะต้องดูแลพี่แสบเองทั้งหมดเลยนะคะสำหรับคุณวันนี้นะคะ คุณแม่นะคะ และพี่แสบสองคนลาไปก่อนค่ะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่แสบด้วยนะทุกคน